แม่น้องพิชาสวัสดีค่ะ ยศแค่เจ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวเน่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันพื้นสามแปดที่สนิมเราบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย มักสาวหนึ่งเจ้าเคยศิลตึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจของที่มาไล่ปีละหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ มาวันหนึ่งตำรวจต้องตรวจกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาคอเป็นแดงดำดำไม่ทักทายสักคำเหลือสักคำทำตาตั้งใจ เอาตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าวเพราะยิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นไซ ทหารหนุ่มเมาเห็นเธอก็เกรงใจเก่งแต่จะพูดร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ ขอเสียงคนหนาวเวทีหน่อยเลย ขอบคุณค่ะ ยศแค่ตาวาสนาบ่ได้ติดดาว เก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน พื้นสามแปดที่สนิมเราบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย สาวหนึ่งเจ้าเคยศิลตึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจของที่มาไล่ปีละหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตครับ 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 ขออนุญาตพี่น้องครับคืนเวลาให้กับทางวัดสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้ยเนาะ อ้าวเครื่องไปเลยเนาะ
เออตกมันก็หอมนี่แหละ ขอโทษแต่มันหน้าตั้งตูงานไหม
โอ้ยนี่ลงนั่งนู่นเราเต้นดูคนดูเนี่ย
อะไรบ้างลุงลุงจะ
ลงลุงเนี่ยไปเต้นทางโน้นไปเต้นตรงนี้
ไปเต้นได้ไงหน้าเวทีลุงจะทำอะไรนักหนา
เออ
เออบอกลุงผู้ชาย
อะไรกันดังนะโลกไปเต้นนู้นไป
เต้นได้ไงบ้าป่ะ
ตรงเนี้ยตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยว่างๆเนี่ย
ไม่ได้
เออกระแทกกระทันมาแบบถ้าเสียถ้ากล้องแตกมาหล่นมาจ่ายตังค์นะ
เอา
เออ กลัวก็ลงกล้องมันหล่นเข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะเสียตังค์ โอ้ย อะไรนักหนา เออ เดี๋ยวแกล้งกันเขาร้องโตโตแล้ว กล้องเสียมาจ่ายตังค์ได้ไหมคุ้มค่ามันได้น้ำกระท่อมนะ
ไหน
น้ำกระท่อมระวังน้ำกระท่อม
น้ำกระท่อมอยู่ที่ไหนเนี่ยเหล้าเนี่ย
อ๋อเหล้าเหรอ
เออไม่กินหรอกน้ำกระท่อมกระจอก
อ๋อ ไปเลยไปเลย
น้ำกระท่อมกระจอกกินไหม เหล้าขาวดีกว่าเนาะ เหล้าขาวดีกว่า น้ำกระท่อมทำไมขวดละยี่สิบบาท
เอาทำไมเขาหยุดวะเนี่ย เขาหยุดเลยเนาะ ได้ห้าทุ่มแล้วเหรอเนี่ย